สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับก็จะเป็น คุณครูก็จะมาสอนการปรบจังหวะนะครับแบบเป็นแบบฝึกที่2นะครับแบบฝึกที่2นะครับก็จะมี การปรบจังหวะโน้ต2ตัวนะครับในแต่ละห้องเพลงก็จะเพิ่มโน้ตมาเป็น2ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าการปรบจังหวะแบบโน้ต2ตัวนะครับจะปรบมือยังไงนะครับ ฟังครับ โดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโด นะครับนี่ก็คือการปรบจังหวะนะครับในห้องเพลงที่มีโน้ต2ตัวนะครับ ลองดูอีกรอบนะครับ การปรบจังหวะ ในห้องเพลงที่มีโน้ต2ตัวนะครับ เริ่มครับโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโด ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับลักษณะของตัวโน้ตนะครับ ถ้าคุณครูเป่ากับขลุ่ยนะครับ เสียงโน้ตจะเป็นยังไงครับลองฟังดูนะครับ นะครับนี่ก็คือลักษณะของ โน้ต2ตัวนะครับ ในแต่ละห้องเพลงมีโน้ต2ตัวนะครับเราก็ ลองฝึกซ้อมนะครับฝึกร้องแล้วก็ปรับจังหวะให้ลงจังหวะนะครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้คุณครูก็ขอไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ